สวัสดีครับ วันนี้ ไม่มีอะไรทำ เห็นสองเหรียญเนี้ย เห็นมานานแล้ว ก็เลยต่อราคาดูมา ปิดมา มาเมื่อเช้านี้ สภาพเป็นยังไงก็ยังไม่ได้ส่องดูสำหรับองค์แรก สภาพก็พอสวย พูดถึงจุดจ่ายตังค์ผมต้องเอาก่อนเลย หน้าก็สึกเล็กน้อย อ่า ชัดเลยอย่างงี้นี่จุดจ่ายตังค์ผม หางเต่าเลขห้า แล้วก็บริเวณยอดเลขห้าเนี่ย จะมีจุดเล็กๆ เนี่ยสังเกตได้ชัดเลย นี่นาชาลิติ ตัวหนังสือจะยืดๆตรงนี้นะครับ จะเล่นหางสักหน่อยหนึ่งสึกเล็กน้อย สภาพยังพอน่ารักอยู่นะครับแบบนี้ ขาคีบไม่ต้องดูตรงนี้อยู่แล้วอย่างนี้ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ปลายฐานดอกบัวเนี่ย จะมีเส้นขีด สึกเล็กน้อยครับ ตรงนี้ ห่วงอยู่ ห่วงไม่หาย นี่รอยตัดตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ กระหนกตรงเนี้ย บริเวณเนี้ย มันจะเว้าเข้าไปเลย อย่างเงี้ยครับ ทั้งสองข้างครับ เนี่ย เนี่ย จะเป็นลักษณะนี้ครับ มันก็เล่นไม่ยากนะครับ สำหรับพระสยามวัดป่ามะไฟ แต่ผมทำไมถึงเน้นเล่นแบบนี้ ผมว่ามันมาตรฐานกว่า หน้าก็ยังคมอยู่ จมูกล้มไปบ้าง มาอีกองค์หนึ่ง องค์นี้น่าจะสึกหน่อย สึกเยอะกว่าองค์ตะกี้นี้ แต่ก็ยังสวยอยู่ เห็นไหมครับ ตรงนี้ จะหยักเข้าไปเลย ตรงนี้ก็จะมี นี่ตรงนี้จะมีขีด ตรงบริเวณเนี้ย ตรงบริเวณเนี้ยจะมีขีด ขีดปัดขึ้นมานิดนิดนึง เส้นตรงนี้สำคัญ ต้องมีนะครับ เส้นสายฝน ตรงนี้จะน่าสึกนิดนึง เนี่ยตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยครับ มันจะเว้าเข้าไปเลย หางเต่า ปลายจุดตรงนี้ต้องมีนะครับ เดี๋ยวเรามาลงกล้ององค์นี้กัน สภาพสึก นี่หางเต่าเป็นอย่างนี้ ปลายจุดเลขห้าเป็นอย่างนี้ นี่นาชาลิติ ตัวหนังสือจะเล่นห่างนิดนึง นี่ จุดไข่ปลาตรงหน้า คำว่าพระวิมาน จะเป็นคล้ายๆรูปโดนัท ที่ไม่มีก็มีนะครับ ที่ไม่เป็นรูก็มี บางครั้งปั๊มตื้น ปั๊มลึก ปั๊มหนัก มีหมด นี่ ตัวนี้ผมชอบมาก ไม่จำเป็นต้องไปดู น้ำพุ ขาขีดครับ ผมดูตรงนี้เลย นาชาลิติ มันจะเล่นหางนิดหนึ่งตรงนี้ เลขห้ามีจุดใช้ได้ ห่วงอยู่ สึกเล็กน้อย พอได้ครับ แล้วมีอีกจุดหนึ่ง ผมจะชี้ให้ดู บริเวณตรงเนี้ย จะมีสองขีด ตรงนี้อีกสองขีด ตรงนี้ไม่รู้จะลงกล้องให้เห็นเปล่านะ เนี่ย อ่า สองขีดชัดเจนบนยอดเลขห้า แล้วตรงบริเวณเนี้ย หน้าเลขห้าตรงเนี้ยจะมีอีกสองขีด ต้องส่องดูดีๆ อันนี้อาจจะถุงพลาสติกบ้างอะไรบ้าง จะมีสองขีด สึกอย่างเห็นได้ชัด พุทธคุณเท่าเดิมครับ สภาพนี้ ไม่ต้องกลัวว่าพุทธคุณจะหนีไปไหน วัตถุมงคลต่างๆ ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปเล่นพระสวย พระสวยมีไว้สำหรับคนเป็นครับ ถ้าไม่เป็นใช้เงินซื้อก็ได้ที่เขาการันตีให้ ก็ไม่ยากครับ ตรงนี้ก็มีสนิมเขียวเล็กน้อย ใช้ดีครับ สำนักนี้ เมตตาค้าขาย หางเต่าเลขห้าแบบเนี้ย สังเกตดีๆนะครับ ของปลอมอาจจะสั้นกว่า ของปลอมจะสั้นกว่านะครับ แล้วบริเวณตรงเนี้ย ของปลอมอ่ะก็ทำเว้าได้ด้วย สภาพขนาดนี้เนี่ย ถ้าเป็นบางคนก็จะเอาไปชุบใหม่ มันก็เพิ่มมูลค่าได้ครับ อย่างเงี้ยไปชุบเป็นกระไหลทองเลย ราคาขึ้น แต่ผมมายังไงไปอย่างนั้น ไม่แน่นะครับ แบบเนี้ย ผมอาจจะเอาไปชุบกระไหลเงินกับกระไหลทอง ไว้ให้ความรู้กับสมาชิกเรื่องของกระไหลแต่ก็ไม่หาเท่ากับเอานวะไปชุบทองแล้วขายเป็นทองคำแล้วครับ นั่นโหดจัดกว่าอีก สภาพแบบนี้เอาไปชุบเนี่ย ก็เพิ่มมูลค่าได้ ผิวก็จะดีขึ้น แต่ทีนี้ มันก็ไม่น่าเกลียด แต่เอานวะไปชุบทองเนี่ย น่าเกลียดมาก แล้วขายเป็นทองคำ เดี๋ยววันหลัง จะมาทำคลิปสำหรับเนื้อนวะ เนื้อเงิน ส่วนเนื้อทองคำ วาสนายังไม่ถึง แบบนี้ผมก็คราบเขียวผมก็จะล้างออกเช็ดออกนิดหน่อย ตรงนี้พอได้อยู่ แต่บางทีก็ขี้เกียจล้าง บางองค์ล้างแล้วก็สวยนะครับ ปัดๆแล้วก็สวย องค์นี้เป็นเนื้อทองแดง คู่นี้เป็นเนื้อทองแดง มองเผินๆก็สวยอยู่นะครับ แต่พอมาลงกล้องแล้วองค์นี้จะสึกมาก องค์นี้สวยอยู่ ใช้ได้ครับสำนักนี้ ไม่ต้องกลัวใคร ขึ้นคอพุทธคุณก็ไม่อายใครเหมือนกันนะครับ ญาติพี่น้องผมหลายๆคนให้ไปก็ แขวนติดคอกันแต่เลย เห็นให้ไปก็ภูมิใจครับ ญาติพี่น้องใช้จริง วันนี้ก็ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ความรู้อาจจะไม่มาก แต่ก็อาจจะมีประโยชน์ กับหลายๆท่านที่อยากจะศึกษา แบ่งปันความรู้กันได้ บางสิ่งบางอย่างในพระสยามเนี่ย คนอื่นไม่รู้ แต่ผมรู้ แล้วบางสิ่งบางอย่างที่คนอื่นรู้ ผมยังไม่รู้ก็มีครับ คำนี้ใช้ได้กับพระเครื่องทั่วไป ผมเริ่มต้นจากพระสวยนะครับ ชุดสยามเทวาธิราชเนี่ย องค์แรกผม ผมเริ่มจากพระสวย เริ่มจากกระไหลทองเลย เริ่ม เริ่มจากพระสวยเลย เรากล้าซื้อ พอ พอจับมามีครูแล้วเราก็ซื้อซื้อไปเรื่อยๆ ผมเริ่มจาก จากพระสวย ผมยอมลงทุน ผมยอมจ่ายเพื่อความอยากได้ พอได้มาแล้วเราก็ศึกษา พอศึกษาเราก็เป็น พอเป็นแล้วเราก็ จับยังไงก็ได้สยาม สำหรับผม หลับหูหลับตาจับยังไงก็ได้ครับ มี ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านถามว่า เช่าพระมาเนี่ย เคยเอาการันตีเขาไหม สำหรับสยาม ไม่เคยครับ ไม่เคยตั้งแต่องค์แรกละ จนองค์สุดท้าย องค์ท้ายสุด องค์ล่าสุดสององค์เนี้ย ก็ไม่เคยถามหาประกัน เป็นนวะ เป็นเงิน ผมก็ไม่ได้ถามหาประกัน เพราะว่าเรามั่นใจแล้ว ถ้าผมไม่มั่นใจ ผมก็ไม่รู้ได้หรอกว่า มีการเอานวะไปชุบทองคำขายเป็นทองคำ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้ก็ พอแต่เพียงเท่านี้ วันหลังจะมาทำนวะครับ ทำวิดีโอให้นวะให้ชม ขอเวลาพักผ่อนช่วงนี้งานเร่งครับ ก็เลย ไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยได้โพสต์ ไม่ค่อยได้ถ่าย เหนื่อยกับงานทุกวันทุกวันแล้วก็ แต่จิตวิญญาณยังแขวนอยู่ครับ แขวนทุกวันสำหรับ พระสยามเทวาธิราช ยังไงก็ติดคอครับ สภาพสึกก็ยังดูดีนะครับวันนี้ องค์นี้ขี้เหร่หน่อย องค์นี้ สวยนิดนึง ปานกลาง ปกติแล้วไม่ค่อยได้จับนะครับ พระสภาพขนาดนี้ ถือว่า เป็นพระ ที่สึกแล้วไม่ค่อยสวยแล้ว ผมก็ไม่อยากเก็บแล้ว เป็นแล้วไม่อยากเก็บแล้ว แต่นี้ทำไปทำมาก็ มันไม่รู้จะทำอะไร ก็ซื้อมาเล่นๆไป แต่ก่อนมีหลายองค์นะครับ แบบนี้สึกๆแบบนี้ ผมซื้อทุกสภาพ ซื้อมาเพื่อศึกษา แต่อย่างเงี้ยซื้อมาศึกษาแล้วก็ แจกจ่ายคนอื่นไปได้ ไม่มีปัญหา ขาย ราคาต่ำนิดนึง เพราะส่วนมากทุกวันนี้ออกจากมือผมก็จะเป็นพระสวยละ ลูกค้าจะไม่ค่อย ถามเซาซีเรื่องความสวยเท่าไหร่ บางคนก็ อ่ะส่งมาเลย ขอเนื้อนี้นะ ทองแดงนะ กระไหลทองนะ กระไหลเงินนะ มีก็ส่งให้เลยครับ สำหรับผมไม่ยาก ยังไงก็ถูกใจลูกค้าอยู่แล้ว ส่วนผิวลุงๆ มีน้อย ไอ้ที่เก็บไว้อะ ก็มีเยอะ มีเยอะแล้วก็แจกลูกแจกหลานแจกญาติพี่น้องไปผม ญาติพี่น้องก็สำคัญเราก็ รักกัน ก็ให้ไป บางที เพื่อนในสายพระเครื่อง บางทีขอมาเราก็ให้ไป แบ่งปันกันไปแล้วก็เขาก็มีในส่วนของเขาที่เราชอบ เราก็ดูไม่เป็น ก็ขอเขาเขาก็ให้มาก็ไม่ใช่ปัญหา แลกเปลี่ยนกันไป สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ